พยาธิที่ก่อโรคในคนเราก็มีมากมายหลายชนิดนะครับ ส่วนยาถ่ายพยาธิเองก็มีหลายชนิดด้วยเช่นกัน ก็ไม่ได้มียาชนิดใดชนิดหนึ่งที่จะใช้กำจัดพยาธิได้ทั้งหมดนะครับ ก็เลยทำรวมกลุ่มมาให้ทุกท่านได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ กลุ่มแรกเลยคือพยาธิตืดนะฮะ ตัวสำคัญสำคัญก็อย่างเช่นตืดวัวนะครับ เพราะว่าเจอบ่อยนะฮะ ตืดหมู ตืดปลา ตืดแคระ ตืดหนู ตืดสุนัข เป็นต้นนะครับ ยาที่ให้ก็คือนิโคลซามายนะฮะ เวลาเราไปซื้อเนี่ยมันก็จะมีชื่อทางการค้าที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ตัวยาอยู่ข้างในก็คือนิโคลซามายนะครับ ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งก็คือในกลุ่มที่เป็นตืดหมูคือตัวนี้นะฮะ เนื่องจากว่าตืดหมูเองเนี่ยถ้าปล้องหลุดออกมาไม่หมด หรือไข่หลุดออกมาไม่หมดเนี่ยหลังจากกินยาก็อาจจะทำให้เกิดโรค ตัวอ่อนของพยาธิเนี่ยขึ้นไปที่สมองหรือที่ตาได้นะครับ สำหรับตืดหมูเองก็ให้ยานิโคลซามายด้วยเช่นกัน หรืออาจจะให้พาซิคอนเทลก็ได้ แต่จะต้องให้ยาถ่ายหลังจากนั้นนะครับ 1-2 ชั่วโมง เพื่อที่จะกำจัดปล้องกับไข่ออกมาด้วยนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือพยาธิใบไม้นะครับ พยาธิใบไม้เองก็ตัวสำคัญเลยก็คือพยาธิใบไม้ตับ ตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งท่อน้ำดีนะครับ ตัวอื่นก็พยาธิใบไม้ปอด ใบไม้เลือด ใบไม้ลำไส้นะฮะ ยาที่ให้ก็คือพลาซิคอนเทลนะครับ การให้ยากลุ่มนี้ก็ ขนาดก็ประมาณ 25 มิลลิกรัมต่อ น้ำหนัก 1 กิโลกรัมนะครับ แต่กรณีที่เป็นพวกพยาธิใบไม้ตับ ของสัตว์นะครับ อย่างเช่นฟาซิโอลานะครับ อันนี้ก็จะต้องให้ยาไตอัลเบนดาโซลนะครับ อันนี้ก็ให้คล้ายๆกันนะครับ กลุ่มที่ 3 ก็คือพยาธิตัวกลมนะฮะ พยาธิตัวกลมเนี่ยก็มีตัวสำคัญเลยก็คือพยาธิไส้เดือนนะครับ ดังที่เห็นนี้แหละนะครับในคลิปพยาธิแส้ม้า เส้นด้าย ปากขอ เข็มหมุดนะครับแคปิลาเรียเหล่านี้นะครับ ก็อยู่ในระบบทางเดินอาหาร ยาที่ให้ก็คือยาอัลเบนดาโซล มีเบนดาโซลนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทที่ทำเอามาขายเนี่ยเขาชื่ออะไรนะครับ ก็ส่วนสำคัญก็จะเป็นพวกมีเบนดาโซลกับอัลเบนดาโซลนะครับ แต่ถ้าเป็นพยาธิสตองจิลอยหรือพยาธิเส้นด้ายเนี่ยนะครับ จะต้องให้ยาติดต่อกันหลายวันนะครับ แล้วก็ให้ยาที่มีประสิทธิภาพดีนะครับ ตัวที่เขาใช้กันก็อย่างเช่นอัลเบนดาโซลหรือก็ไอเวอร์เมกตินนะครับ แต่ก็มีพยาธิอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ยังไม่มียารักษานะครับ แต่ต้องรักษาตามอาการอย่างเช่นพยาธิปอดหนูพยาธิ ตัวจี๊ดนะครับ เป็นต้นนะฮะพยาธิอนิสกิสนะครับ อันนี้ก็จะรักษาตามอาการนะครับ ก็ถ้าหากว่าท่านเองเนี่ยคิดจะซื้อยามากินนะครับ ผมแนะนำให้ตรวจพยาธิก่อนนะครับ ถ้าหากว่าเจอก็จะได้รักษาให้ถูกต้อง แล้วก็ใช้ยาให้ครบโดสนะครับ แต่ถ้าไม่เจอเราก็จะได้ไม่ต้องกิน เพราะว่ายามีอาการข้างเคียงนะครับ ข้างเคียงก็ขึ้นอยู่กับชนิดของยาด้วยนะฮะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันนะครับ งดการกินดิบหรือป้องกันด้านอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานล้างมือให้สะอาดอะไรเหล่านี้นะครับ ก็จะ ช่วยให้ท่านปลอดภัยจากพวกพยาธิได้ครับ